สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานประตูสแตนเลสบานพับ4พับ หรือบานเสียมค่ะ ผสมอลูมิเนียมลายไม้ไม้เชอรี่นะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะพหลโยธิน 54 เรานี่เองค่ะ อยู่บริเวณซอยพิชดาอพาร์ตเมนต์เรานี่เองนะคะ บริเวณนี้เดิมที บริเวณนี้จะเป็นกำแพงสีเขียวนะคะ ลูกค้าต้องการทุบกำแพงทำเป็นประตูสแตนเลสบานพับ 4 พับนะคะ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีหูช้างให้อยู่ฝั่งพื้นที่ของเรานะคะ จะมีกรลงพื้นให้กรลงพื้นเป็นกรสแตนเลส 17 นิ้วหรือ 45 เซน การใช้งานนะคะ จะเปิดพับไปทั้งหมด 4 พับ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะพับไปแบบนี้นะคะ พับไปแบบนี้ เราจะเปิดอย่างนี้ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ถนนส่วนบุคคล มีพื้นที่ระหว่างบ้าน ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นงานประตูสแตนเลสนะคะ เราก็เปิดไปแบบนี้ กว้างๆแบบนี้ วงในจะอยู่ที่2เมตร40นะคะ ประตูจะมีความสูงเท่ากำแพง2เมตร30เซนนะคะ ประตูบานจะค่อนข้างสูงนะคะ เราพับปิดไปแบบนี้นะคะ4พับ งานเป็นงานสแตนเลสแบบเงานะคะ เกรด 304 นะคะ เราล็อกกรจากฝั่งบ้านเรา สวยๆ เรียบๆ ไปแบบนี้เลยนะคะ เราปิดพับไปแบบนี้ เอาไว้ service สำหรับรถเข้าออกนะคะ ซ้ายขวา เราปิดไปแบบนี้นะคะ กรลงพื้นให้แบบคู่แบบนี้ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาล็อกเสริมหูช้างตรงนี้ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานประตูสแตนเลสโรงรถ ประตูบ้านงานสแตนเลสทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูสแตนเลสบานพับ หรือบานเสียม4พับ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ